ครับผมมื้อนี้ก็สิพามาเก็บ อ่า ผักกาดหิน แล้วก็ผักบุ้งผักบุ้งอยู่ฝั่งพุ่น นี่ครับ ต้นน้อยๆก็บ่น้อยครับผม พอแจ่วได้แล้วครับผม อ่าอันว่าอยู่ในปริมาณเพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องมา อ่าเด็ดออก ให้มันเพราะว่ามันถี่แรงครับผมนะเดี๋ยวผมสิมาเด็ดออกหรือว่าสินำไปประกอบอาหารก็ได้ครับผมเพราะว่าช่วงนี้มันก็เริ่มสิโตแน่แล้วครับในระดับหนึ่งแล้ว นะเดี๋ยวผมสิไปถอนออก คัดเอาแต่ต้นมันใหญ่ๆออกก่อน ที่มันพอใช้ได้ครับผม พอแจ่วได้ หรือว่าพอประกอบอาหารได้ก็เด็ดออกก่อน ให้รุ่นน้อยมันขึ้นมาแซงขึ้นมาใหม่ครับผม เพราะว่ามันถี่แรงหลายครับ เริ่มถี่ก็ การเจริญเติบโตก็ แต่มันก็ล่าช้าครับผมนะ ต้องเฮ็ดให้มัน แยกออกก่อน ก็อีกฟากหนึ่งครับผมที่ผม อ่าปักดำนะครับ อีกประมาณสัปดาห์หนึ่งเดี๋ยวผมสิไปอัปเดตให้เบิ่งใหม่ นะว่ามีความแตกต่างจั่งใด ครับอ่า ตอนแรก อันนี้ผมก็สิถอนออกไปเฮ็ดเป็นเมนูอาหารก่อน สิเป็นในแจ่วก็ได้ครับผมแกงก็ได้ครับผม นะ มันสามารถประกอบเฮ็ดได้หลายเมนู อาหาร เป็นคั้นส้มนี่ก็แซ่บหลายครับผม <coughs> สิคัดแยกเอาแต่ม้วน ไอ้ต้นใหญ่ๆนี่ครับผม แยกออก รุ่นน้อยก็ให้มันขึ้นมาใหม่อีกครับผม นี่ครับผม ส่ำนี้ก็ผมว่าถือว่าโอเคแล้วครับ นะ ประเภทกินกับป่นกับแจ่วกับลาบนี่กำลังพอดีเลยครับ นี่ เพราะว่าผักม่วนนี้ครับผมผมบ่เน้นว่าสิต้อง อ่าใส่ปุ๋ยหรือว่า ต้องบำรุงครับผม พอแต่ปรุงดินได้ใส่ปุ๋ยคอกหน่อยหนึ่งครับผม ก็หว่านเลยครับ นะ อันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์สองสัปดาห์สามสัปดาห์นี่แหละ สองสัปดาห์กว่าๆ สามสัปดาห์ก็เริ่มสิใหญ่แน่แล้วครับนี่ประมาณนี้ครับผม นะ นะประมาณนี้แหละครับผม อันนี้ก็หลายแล้วเดี๋ยวสิไปเบิ่ง อีกฝั่งพุ่นเป็นแปลง ผักบุ้งครับผมเดี๋ยวสิมานำผักบุ้ง เก็บมาใส่นี่ อันนี้ก็ถาดเราเตรียมมาไว้แล้วครับ ถาดเป็นถาดใส่น้ำ นี่จุ่มมือเลย ล้างไปพร้อมเลยครับ <laughs> เพราะว่าผักปลูกในดินนี่ สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องล้างให้สะอาด นะครับผม ก่อนสินำไปบริโภค นะครับ เพราะว่าเราปลูกไว้ในดินครับ อันนี้ผมสิมาตัดแปลงผักบุ้งอีกรอบนึง แปลงผักบุ้ง อ่าส่วนแปลง แปลงผักบุ้งนี่มันก็ยังอ่อนอยู่เนาะ ยังอ่อนอยู่ แต่ว่ามันก็ สามารถบริโภคได้แล้ว ผมสิทำการตัด ตัดเพื่อว่า ให้มันแตกออกใหม่ นะครับ ผมสิบ่ถอนนะครับ สิตัดเอาแล้วก็ให้มันแตกออกใหม่ นะครับ นี่ ตัดออกประมาณนี้ครับผม นี่ อันนี้ก็ยาวเติบอยู่ ตัดออก เนี่ยเพิ่นแตกออกไหม เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆลำต้นใหญ่ๆมันก่อน นะเดี๋ยวเพิ่น เพิ่นก็สิแตกออกใหม่ครับ เพิ่นก็สิแตกยอดออกใหม่ เดี๋ยวผมสิหาหม้องต้น ช่วงนี้มันสิทีแห้ง ผมก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดออก ครับรุ่นน้อยนี่ก็ไว้ก่อนครับผม ก็จะเลือกเอาแต่ รับต้นใหญ่ๆอวบๆจักหน่อย ทำเอาไปประกอบเป็นเมนูอาหาร นะครับ ประเภทว่าผักนี่ครับ กะสิ อายุก็ประมาณสิไล่เลี่ยกันครับผม นะ นี่ครับ ตัดมาเรียบร้อยครับด้วยตะไคร้ครับผม อายุก็น่า คือสิไล่เลี่ยกันครับผมอายุ อ่าประมาณสองสัปดาห์กว่าสามสัปดาห์ก็สามารถเก็บเกี่ยว อ่าผลผลิตได้แล้วครับผมนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องอู้หลายเติบเลย พุ่นน่ะ อู้ย เนาะ นี่ นี่ครับ นี่กำหนึ่งพอดีนี่ ปุ่นยังเหลืออีกเลย ผมสีเลือกคัดเอาแต่ต้นมันอวบๆออกมาก่อน นะครับไอ้รุ่นน้อยนี่ก็ เอาไว้อีกสักระยะหนึ่งเดี๋ยวค่อยมา ตัดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็ทยอยกินไปเรื่อยๆครับผมนะบ่ต้องไปเร่งรีบ อ่ะนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมนะ ครับผม อันคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาจากพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก็ให้มี อ่าลำลำรวยๆเงินทอง ไหลมาเทมาอย่าเจ็บอย่าอย่าจนครับผมนะ ครับผมสวัสดีครับ ปึ้ม